ก็กลับมาพบกันอีกนะครับกับ DEEJHE PHUONG อีกเช่นเดิม นะครับ วันนี้ วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 นะครับ ปรากฏการณ์ นะที่ท่านผู้ชมกำลัง รับชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็น เมฆสีแดง นะครับ เป็นเมฆฝนนะซึ่ง สะท้อน กับแสงของดวงอาทิตย์ ที่ลาลับขอบฟ้าไปนะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณทัก10 นาที มันจะมีสีแดงเยอะมากกว่านี้แต่ทีนี้ว่า ด้วยการ หมุนของโลกก็เลย เหลืออยู่แค่นี้ แต่มันเริ่มจะเจือจางไม่ค่อยแดงเด่นชัดเหมือนเมื่อก่อน เมื่อ10 นาทีก่อนนะ นี่เป็นเมฆฝนนะครับ เมฆฝน ซึ่งอีกไม่นานก็คงจะเดินทางมาถึง สถานที่แห่งนี้ ที่บริเวณนี้ก็อยู่ที่นะจุดสถานที่ตั้งก็คือแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ศูนย์การค้าที่ยิ่งใหญ่และทันสมัย ซึ่งหลายคนถามว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ก็ตอบว่า จะตอบว่าไงดี ตำรวจห้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เปล่า ตำรวจห้าง ก็ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแล <laughs> ในด้านความปลอดภัย ทรัพย์สินและบุคคล ที่ศูนย์การค้าแห่งนี้นะครับ ก็ หมดความสวยงามและสำหรับเมฆสีแดง เนื่องจากพระอาทิตย์ลาลับดับแสงไปแล้ว ก็สิ่งที่จะมาแทนที่ก็คงเป็นเพียงความมืดมิดเท่านั้น ก็คง มีแค่นี้แหละ ก็ฝากไว้เท่านั้นแหละ